งานเข้าปืนใหญ่อัยการสั่งฟ้องปาเตข้อหาข่มขืนสำนักงานอัยการสูงสุดของอังกฤษนะครับเปิดเผยว่าโทมัสปาเตครับมิดฟิลด์ของอาร์เซนอลที่เพิ่งจะหมดสัญญาลงไปเนี่ยถูกตั้งข้อหาข่มขืนถึง5กระทงครับแล้วก็ข้อหาล่วงละเมิดทางเพศอีก1กระทงนะครับโดยกองกลางวัย32ปีครับถูกกล่าวหาว่าข่มขืนผู้หญิงนะครับ3รายระหว่างปี 2021 ถึง 2022 ครับแล้วก็มีการจับกุมเกิดขึ้นในปี 2022 ครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่มีการ confirm ชื่อนักเตะครับเพราะว่ามีข่าวลือออกมานะเมื่อ 2-3 ปีแล้วเนี่ยบอกว่ามิดฟิลด์ผิวสีบ้างมิดฟิลด์วัย30 ปีบ้างหรือว่าเป็นมิดฟิลด์ต่างชาติบ้างมิดฟิลด์ทีม Big Four อะไรแบบนี้บ้างแต่ไม่เคยมีใครหลุดชื่อปาเตออกมาแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยแฟนบอลส่วนใหญ่ก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นโทมัสปาเตเพราะว่าปืนใหญ่ก็ไม่ได้มีการยื่นสัญญาใหม่ให้ปาเตด้วยแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยมีช่วงนึงที่ห่างหายจากการลงเล่นไปสักพักเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยก็ถูกเฉลยออกมาหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยหมดสัญญากับอาร์เซนอลนะครับแล้วว่าตำรวจใช้เวลาสืบสวนนานถึง2ปีครับก่อนจะตั้งข้อหากับปาเตแล้วก็นักเตะก็เรียกว่าหมดสัญญาแล้วก็น่าจะหมดอนาคตกับอาร์เซนอลทันทีนะครับซึ่งปาเต้เนี่ยจะมีคิวไปขึ้นศาลครับในวันที่5สิงหาคมแล้วก็ข้อหาเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าผิดจริงเนี่ยมีโอกาสจะติดคุกได้เลยครับซึ่งปาเต้เนี่ยก่อนจะหมดสัญญาช่วงท้ายซีซั่นเนี่ยก็กลับมาเป็นตัวจริงนะฮะพาทีมอาร์เซนอลเนี่ยโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ลุ้นแชมป์ด้วยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็หมดสัญญาไม่ได้ต่อสัญญาแล้วก็มีเรื่องคดีความแบบนี้เกิดขึ้นซึ่งถ้าผิดจริงเนี่ยอย่าว่าแต่ทีมในพรีเมียร์ลีกเลยครับอนาคตในการค้าแข้งเนี่ยน่าจะจบลงเลยแหละเพราะว่าน่าจะต้องติดคุกแล้วด้วยวัย32ปีเนี่ยติดคุกแบบนี้คดีแบบนี้ยาวแน่ๆโอกาสจะเรียกว่าหมดอนาคตดับวูบไปเลยเนี่ยก็มีไม่น้อยเลยสำหรับโทมัสปาเต้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะครับยังไม่ confirm ว่าผิดหรือไม่ผิดแต่ณตอนนี้โดนตั้งข้อกล่าวหาเรียบร้อยและถ้ามีการสืบสวนกันมากว่า2ปีกว่าจะยื่นข้อกล่าวหาเนี่ยแปลว่าตำรวจน่าจะมีหลักฐานเพียงพอแล้วในการยื่นจับโทมัสปาเต้นะฮะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าบทสรุปคดีนี้จะเป็นอย่างไรจะโดนตัดสินโทษเท่าไหร่แล้วก็จะผิดจริงไหมจะโดนจำคุกกี่ปีเดี๋ยวว่ากันต่อสำหรับโทมัสปาเต้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ